ครับ ยูครับ
พี่พาทีหลังต้องแต่งตัวเร็วๆนะครับ
จะได้มากินเร็วๆไงลูก
พี่พา หันหน้ามาหน่อยสิ วันหลัง เวลาป้าเจี๊ยบชวนมากินข้าว ต้องเสร็จก่อนแม่นะครับ เอาทิชชู่เช็ดเช็ดน้ำตาหน่อยนะเดี๋ยว
ยูครับ ยูร้องไห้ทำไมอะลูก ยูหิวข้าวอะครับ โอ้ ครับลูก
ทำไมไม่
โอ
ทำไมอยู่ที่บ้านเรา
้ย รอให้เชฟเขาทำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟนะคะ
เอาเปลี่ยนทิชชู่อันใหม่ อันนั้นเปียกหมดแล้วมาเปลี่ยนทิชชู่อันใหม่
พี่ไม่มีรัก
พี่ไม่มี
เฮ้ยต่อ
มีแต่นี่ หนวลน้องต้อง
พี่ตาเลยพี่ไม่มีรถ
วิตอง อ่ะตามแม่เหรอ มีแต่นี่
กัน
ก็
ต่อ
หนวลน้องหนวลน้องคงน้ำตา
บอกด้วยเจ้าฟังป้าเจี๊ยบนะคะ
เพราะต้องช่วยพี่ออกค่ะ
คนดู
ไม่มีใครรอ
อยู่กับพี่แล้วมัน
ลำบาก
หรือว่าน้อง
จะจน
อยู่กับพี่
อ้าง
อ่ะโอเคโอเค
ใช่ไหม
ไม่มีลุยวิตอง
นี่นี่กัน
โต
แต่น้องนะ
เบาๆน้อง
พี่ไม่ไม่รู้อีกต่อ
มีแต่นี่ก็โต
พี่ไม่ไม่รู้
วิตอง
นี่นี่กัน
โต
น้อง
น้ำตาน้อง
พี่บ้าบ้า
โต